จะเข้าไปดูเชอร์รี่บอสซอมกันที่ตรงโมนูมนเมนต์าอยู่ตงทาเลสาที่ข้างหน้าเป็นเจ้าฟระสันเมมโมเรียลแล้วก็รอบๆก็จะเป็นดอกเชอร์รี่บอสซอมซึ่งมันยัง เสียใจนิดหน่อยเรามาเร็วเกินหนึ่งสัปดาห์เขาบอกว่า forecast จะฟู l l b l o สัปดาห์หน้านิดนึงแต่ก็เสิร์ฟอีกแบบแล้วมันก็มีความชมพูชมพูเนาะบรรยากาศดีมากอากาศดีลมเย็นมีความละลายโหแล้วต้นมีสวยมากเลยถ้าเกิด f u บ l b มนะ 我的生 ชลบวสซอมมีบานเป็นบานสวนแล้ววันนี้วันที่22มีนาะเป็นวันเปิดงาน National Blossom awesome Day มีดนตรีแล้วก็มีฟูดทรัค ไาแล้วมีคนมาถ่ายรูปเต็มเลยตอนนี้เรากำลังเดินผ่านวอชิงตันมอนเ m น n ์ข้างหลังน,นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์ตอนบ่ายเราจองทัวร์ขึ้นไปข้างบนกันอยากรู้ว่าข้างในมันจะเป็นยังไง ดอกเชอร์รี่บอสตัมตรงนี้บานแล้วเดทูอินวอชิงตันดีซีวันนี้มาถ่ายรูปก,กับไวท์เฮาส์อยู่ด้านหลังตรงนี้เป็นเชอรี่บอสตัมที่อยู่ท่าเทาวาชิงตันมอน u ม e n t เหมือนดอกซากุระที่ญี่ปุ่นไหมอ่ะไม่รู้พันเดียวกันหรือเปล่าตอนนี้นั่งรออยู่ที่วอชิงตันมอน u ม e n t เรามีติ๊เก็ตขึ้นไปข้าบนตอนสายขึ้นไปวันน้อง My friends are at 500 feet right here. That's going to be you pretty soon. Okay, we're just going to wait for them to come back down. Okay, so I want to show you some things here. Right, so George Washington, right? If you notice, you see some serpents and feathers and wings. Does anybody read hieroglyphics? Nobody, no, really? <laughs> I give you a crash course in hieroglyphics okay so the serpents and the snakes right the feathers you find those from ancient civilization ancient civilizations such as egypt right this is an obelisk right that's where we find obelisks in one part of the world they represent protection they're symbols of protection and that's what george washington did right as a military general in the continental army he protected 13 colonies. Right? Yeah. Hello. On behalf of the National Park Service, I would like to welcome you to the Washington Monument. This elevator is taking you up 500 feet to the observation level the monument is actually 555 feet 5 and 1/8 inches tall and at the time of its completion in 1884 that height made it the world's tallest structure 500 feet in the washington monument enjoy the great views of White House. ซูมเข้าไปที่ไวท์เฮาส์อันนี้เป็นวิวจากฝั่งอีสตฝั่งอีสตเห็นอะไรเห็นแคปิตอลหรวิวฝั่งเวสตฝั่งเวสตเห็นอะไรอันนี้วิวจากฝั่งเวสตเห็นลินคอนเนมาริเอวตรงนี้แล้วก็เห็น มาติลอเตอร์คิวตรงนี้อันนี้วิวของฝั่งเซาล์ฝั่งเซาเห็นโทสมจเฟสันเมมโมรีลที่เราไปเดินดูนเชอรี่บอสงเมอาน you that the windows will become clear unfortunately the wind the windows are not working today all right so just pay attention to the video enjoy the ride down and have a nice day all right, you. Um. Welcome back to the elevator. Did you know George Washington was six foot four? If you are of a similar height or taller, please move to the center of the elevator because on the way down, we'll be doing something special. นั่งกินเบียร์บรรยากาศแบบนี้แล้วก็เทศก,กาลเชลรี่ไวทซ่อมเขามีนดนตรีให้ฟังด้วย วันที่สามในวอชิงตันดีซีวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็ตอนบ่ายเดี๋ยวเรามีทัวร์เข้าไปข้างใน US Capital ตื่นเต้นนะอยากเข้าไปดูข้างในมีอะไรจะเห็นคนประชุมสภากันอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ที่ U.S. Capital แล้วแต่ว่าโชคร้ายนอกจากฝนตกแล้วเหมือนจะไม่ได้เข้าไปข้างใน mm hmm. เพราะว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ข้างหลังเห็นปะคนที่ใส่เสื้อสีค้า mm hmm. เขาบอกว่าเหมือนมีตรวจเช็คอะไรอยู่ตอนนี้ก็คือ mm hmm. Visitor Center ป mm ิด hmm. ไม่ให้เข้าไปข้างในไม่รู้จะเปิดกี่โมงแอบลุ้นว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเขาจะเปิดหรือเปล่าถ้าเปิดเราก็ยังจะน่าเข้าไปได้อยู่ mm hmm. เดีเข้ามาข้างในแล้วเดี๋ยวรอทัวร์ตอนบ่ายสองโมงคึ่งตันนี้มาซื้อเครื่องดื่มกินแล้วก็นั่งรอพอมาถึงที่ visitor center <ม>แล้วอ่ะเราก็ติ้กกระดาษใบนี้มาเป็นติเก็ตที่เรา จองเวลาเข้าทัวร์เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะปิ้เป็นป้ายอย่างนี้ให้แล้วก็เอาไปแตะชี่สเสือ้อแตะด้านซ้ายหรือขวาด้านไหนก็ได้ไดไ ออกจากทัวร์แคปิตอลแล้ว huh. ดีมากเลยตอนแรกก็เหมือนให้นั่งฟังเรื่องราวของแคปิตอลในเหมือนกับเธตเตอร์เนาะเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พาใส่หูฟังแล้วก็เดินเข้าไป ตรงหอข้างในแล้วก็เข้าไปดูพวกรูปปัน้นแล้วก็รูปวาดเป็นไงบ้างให้คะแนนเท่าไหร่สุบเต็มสิบครับโห oh, <c oughs> ดีมากเลย <c oughs> สุดยอดเ <c oughs> ช้าว,วันที่สี วันนี้เรามีไฟบินกลับตอนบ่ายตอนเช้าก็เลยกดจองตั๋วเข้ามิวเซียมได้ Smithsonian Air and Space Museum ตอนนี้เราอยู่ในมาร์สคาเฟเป็นชั้นล่างของมิวเซียมหาอะไรกินก่อนมิวเช้าจะได้มีแรงเดินช้อตรงนีง้ เสียได้เขาปิดรีโนเวทเว้ยน,นี้นั่งได้สองคนปะ อันนี้คือชุดที่เนลอาร์มสตรองใส่ขึ้นไปบนอวกาศว้าวร้ายคือสวรรคเสกอยู่บนอี เวลาเดินทางกลับแล้ว